สวัสดีค่ะ ไปอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ วันนี้ค่ะ พาเด็กน้อยลงอ่างค่ะวันนี้ น้องเพิ่งหย่านมค่ะ เพิ่งหย่านมแม่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ การลงอ่างแล้ว อาบน้ำกับพ่อ อาบน้ำกับพ่อ อารมณ์เด็กน้อยอยากเล่นน้ำค่ะ หนูจะไปไหนคะ มาขัดตัว ขัดตัว ขัดตัว ขัดตัวหน่อย ยังไม่ได้ออก ข้างนอกก็หลายวันนะคะ ตั้งแต่วันที่เก้า ห้าวันแล้วค่ะ น้องกล้วยหอมหย่านมแม่ได้ห้าวันแล้วค่ะ ดูค่ะ เล่นน้ำสดใสร่าเริงปกติค่ะ แม่ๆค่ะ นี่ค่ะ หอมคนเดิมมาแล้วค่ะ มุดน้ำ หอมหอม ติดอ่างเด้อพี่หอม จักรจีจักรจี จักรจีหอมบอก อ่ะนักเรียน อ่ะเรียน นักเรียนอนุบาลค่ะ อ่ะถูตัว ถูตัวให้หน่อย เมื่อเช้านี้ก็พาแม่รักเดินออกกำลังกายรอบหนึ่งค่ะ ปกติเลยค่ะ ไม่ ไม่ร้อง ไม่มีวอกแวกเลยค่ะ แม่รักแต่หัดค่ะ เมื่อก่อนเคยพ่วงคอน้องกล้วยหอม อันนี้ก็ไม่มีน้องกล้วยหอมให้พ่วงคอแล้วก็หัดเดินคนเดียวค่ะ เชือกเดียว เดินปกติแล้วค่ะ ไม่เป็นไร โอ้โอ้สไลเดอร์ เด็กน้อยเล่นสไลเดอร์ ผมว่าสนุกค่ะ สนุกมากเลยค่ะพ่อค่ะ อาบน้ำเสร็จไหมเอ้ย เด็กน้อยเอ้ย จะเสร็จไหมคะ เอาน้องมาร์คเอาออกเร็ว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 ล้ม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  เร็วเร็ววิ่งเร็วเดินเร็วเร็ว เอาออกเลย ยกออกเลย ไฟไล่ยุงค่ะ ไปนั่งลงนั่งลงให้พ่อขัดตัวให้ก่อนลูก เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่ะอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
โอ้ยอย่าเบียดกันนมหางมา
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนพ่อนั่งก่อน เด็กน้อยอยากอาบน้ำโอ้ยยังหลังจากไม่ได้ขัดตัวตั้งหลายวันค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ สนุกจังเลยว่าโอ้ระวังเด้อคางไปคาง เสยไปคางเด้อ
มามามา
เอากล้วยหอมจอมโซนค่ะจอมลื้อค่ะแม่แม่ค่ะ เอาเอาขันออกแล้วเอาขันออกจะเหยียบเอาขัน เอาเอาเดี๋ยวขัดเองค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะเดี๋ยวหอมขัดตัวเองโอ้โห เอา หนูชนทำไมน้ำก็ล้นออกหมดมาลูก รุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องเปิดที่ระบายน้ำค่ะ หอมบอกว่าสนุกจังเลยแม่แม่ค่ะมาลงอ่างกับหอมไหม <laughs> อ่างนี้ได้ครึ่งตัวพี่หอมค่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอ่างใหม่ให้แล้วค่ะ เอาเอา เอาลงออกมา ลูกไหวไหมโอ้ยดูท่านั่ง <laughs> จักกะจีจักกะจี วันนี้อากาศเย็นค่ะเลยอาบน้ำให้ตอนสายๆค่ะ อาบตอนเช้าไม่ได้หนาวหอมบอก นู่นค่ะ ส่วนแม่รักก็จะเห็นอยู่ไกลๆนู่นค่ะแม่ๆค่ะ เห็นเดินอยู่ไวๆนู่นแม่รักก็ไม่ได้ผูกไกลกันนะคะ ส่วนหอมก็อยู่ในในบ้านในโรงค่ะ หอมกินเล่นปกติเลยค่ะ ส่วนแม่รักก็ปกติค่ะ เมื่อเช้านี้ก็พา ออกเดินแล้วค่ะรอบนึง ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องกล้วยหอมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ